สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปถัดจาก คลิปที่แล้วนะคะ ก็ กลุ่มที่เรานั่งบนเครื่องที่มาจากประเทศเยอรมนีนั้นก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ต้องนั่งตามคิวนะคะ ที่เก้าอี้ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาได้จัดไว้ให้พวกเรานั่งรอคิวนะคะ เพื่อที่ว่าจะรอ ยื่นตม.แล้วก็เอกสารทุกอย่างที่เราได้เตรียมมานะคะ ก็จะเป็นก็รอไม่นานนะคะ เพราะว่า เจ้าหน้าที่ทุกคนก็มีเยอะมากเลยค่ะที่ดูแลพวกเราอยู่นะคะ ก็ คือก็จะแยกเป็นกลุ่มเนาะ กลุ่มที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็จะ แยกไปอีก กลุ่มหนึ่งเพื่อที่ว่า เขาจะไปส่งที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หลายๆท่านก็สนุกสนานนั่งกันก็ไม่มีใครเหนื่อยนะคะ เด็กๆก็ยังไม่เหนื่อยกันเลยค่ะ เพราะว่า ก็เป็นการเดินทางที่ ก็ราบรื่นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ โอเค พอเรา ได้กระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เราก็พากันมาขึ้นรถนะคะ รถบัสนั่นเองค่ะ ที่เขาจอดไว้ข้างนอกรอพวกเราอยู่นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่า ขบวนของเรานั้นมีรถ ตำรวจกรมทาง นำขบวนด้วยนะคะ ก็เหมือนที่เคยเห็นในรีวิวต่างๆที่หลายๆคนเคยรีวิวนั้นไว้แล้วนะคะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ แล้วก็ พวกเราทุกคนก็สนุกสนานกันนะคะ ไม่มีใครเหนื่อยเลยค่ะ ก็เดินทางค่ะ เดินทางไปที่โรงแรมเพื่อที่จะกักตัวนะคะ ก็ติดตามดูกัน จนจบนะคะเพื่อนๆ อย่าให้ดูว่าเขามีอะไรมากนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ชิดกันมากเลย เรา14 วันไม่เจอหน้าใคร
เพราะไม่มีใครอยากเจอเรา
เขากลัวเราเนาะ โอ้ย สีเขียวนั่นเลิศ กระเป๋าเลย ที่จำได้เพราะว่ามันเป็นสีเขียว หนักหน่อยนะ
น้องเขาต้องทำเกี่ยวกับ หน้ายกย่องแล้วสารเสริญ เมืองเราอะเหรอ มันป่วยมันก็อยู่ไป
ลองเป็นโควิดดิเขาไม่ให้เราออกจากบ้านเลยเขาว่า
โอ้ยโทรไปบอกเขาว่าอาการยังไม่พอหมอไปรับ
แถวที่สองเลยครับ แถวที่สองเลยครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะครับ เข้า Wi-Fi SQ The Palazzo 1อย่าขอความกรุณาอย่าถ่ายรูป